สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับมิสเตอร์รีวิวนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ งาน motorshow 2022 ครับห่างหายไปนานเนาะหลังจากที่โควิดเข้ามาฮะทำให้เราไม่ได้มีงานเดินโชว์งานโชว์รถแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆคร่าวๆดีกว่าว่าทางงานมีอะไรน่าสนใจบ้างขอบอกเลยนะฮะสำหรับสายซูเปอร์คาร์หรือสายสปอร์ตนะครับปีนี้มีรถไฟฟ้าที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น AUDI Porsche นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆแล้วกันครับว่ามีอะไรรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับไปกันเลยโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบูธ Porsche นะครับผมข้างหลังผมนี่นะฮะถ้าสังเกตดีๆเจ้ารถคันตรงกลางครับคือ Porsche Taycan 4S นะครับคันนี้เป็น Porsche Taycan ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้านะครับมันสามารถขับไฟฟ้าได้ถึง400 กิโลเลยนะฮะแล้วเดี๋ยว ไปดูรายละเอียดข้างในแล้วกันนะฮะว่าราคาเป็นยังไงน่าจับจองแค่ไหนเนาะ8,100,000 บาทครับกับ Porsche Taycan นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนน้องกบอยู่แล้วนะฮะคิดว่าอยากจะขยับขึ้นมาหน่อยเป็นตัวรุ่น Taycan แล้วขับขี่แบบไฟฟ้าได้นะครับไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะแนะนำเลยสำหรับคนที่ budget เหลือๆเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าด้านโน้นนะฮะมันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างจริงๆแล้วเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของงาน motorshow ที่เราจะเห็นกันทุกๆปีเนาะถ้าไม่นับปีที่มันไม่ได้จัดนะครับนอกจากรถที่สวยแล้วเรายังจะมีในส่วนของพริตตี้ด้วยฮะแต่ว่าณตอนนี้น้องๆ น่าจะหลบกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดเจอบูธไหนมีพริตตี้คนไหนสวยๆน่าสนใจเดี๋ยวเรา insert ภาพสวยๆให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันแล้วกันฮะ สำหรับใครที่ไม่เคยมางาน motorshow นะครับก็ปกติเนี่ย motorshow มันจะจัดขึ้นทุกๆปีฮะปีละ 1-2 ครั้งก็จะแยกกันเป็นประเภทฮะบางปีก็มี เป็นงานที่มีเฉพาะซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวนะฮะบางปีก็จะเป็นรวมนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะรวมรถหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นในรถของรถยุโรปแล้วก็รถเอเชียนะครับผมด้านหลังผมซ้ายมือ นี่เป็นบูธวอลโว่นะฮะด้านหลังผมนะฮะเป็นเจ้าวอลโว่นะฮะ XC40 ครับเป็นวอลโว่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรถไฟฟ้านะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมาะกับการจับจองเพราะว่าราคาน่ารักมากนะฮะแล้วก็รูปลักษณ์ภายในภายนอกนะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่ชอบวอลโว่อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์กันดีกว่า เจ้า Volvo นะครับ XC40 นะครับ เมื่อกี้ไปถามทางเซลล์มาแล้ว คือรถเนี่ยมันสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้อยู่ที่ประมาณ 450 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,590,000 นะฮะเหมาะกับเป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่งนะฮะที่อยากจะแนะนำเลยนะครับผม เมื่อกี้เพิ่งผ่านนิสสันซูซูกิแล้วก็ด้านนี้เป็นด้านซ้ายเป็นมาสด้าเนาะมีอีกหนึ่ง ยี่ห้อที่อยากจะพาเพื่อนๆไปดูครับสำหรับปีนี้ที่เป็นตัวรถไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าผมเลยครับ AUDI ฮะ AUDI มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เป็นไฟฟ้าที่น่าสนใจมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ AUDI นะครับผมและอย่างที่บอกครับ ข้างในนี้ฮะมีหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นไฟฟ้าที่น่าสนใจมากครับ กับเจ้า AUDI e-tron GT นะครับผม ด้วยราคาน่ารักน่ารักครับ6.5 ล้านนั่นเองฮะแล้วก็คันนี้นะครับถ้าชาร์จเต็มนะครับ สามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง 450 กิโลครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันนะฮะว่าสวยน่าจับจองขนาดไหน ตัวถ้าเกิดพูดถึง AUDI แล้วอ่ะเราว่านะส่วนตัวนะ เราชอบ TT Coupe มากกว่า มันเหมาะกับคนตัวเล็กๆ แบบผม ปีนี้ฮะก็มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะที่นำมาเสนอซึ่งเจ้าตัว TT เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นสปอร์ตคลาสสิกมากๆของ AUDI นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตาม AUDI อยู่แล้วก็น่าจะทราบกันดีเนาะมันออกมาเกือบๆทุกปีเลย แล้วก็มีโฉมใหม่ในการปรับปรุงโฉมทีละนิดแต่ว่าสวยมากๆเลยนะฮะ ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าในงาน motorshow ปีนี้นะฮะ ถ้าเราจะไม่พูดถึงพระเอกของเราก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะผิดบาปนิดนึงครับ ด้านหลังผมครับกับบูธ ORA goodcat นะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับผมด้านหลังนี้ฮะจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบหลายขนาดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ที่ 900,000นะฮะไปจบตรงที่ตัวรุ่นที่ท็อปที่สุดอยู่ที่ประมาณ1,200,000นะครับเห็นไหมฮะไม่ถึงล้านก็สามารถ หยิบจับรถไฟฟ้ามาใช้ได้นะครับผมแล้วก็ในยุคนี้ฮะน้ำมันแพงฮะรถไฟฟ้าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าสำหรับเรามันจะเหมาะสมแค่ไหนนะครับ เพราะว่าณตอนนี้โอเคมันมีข้อดีเยอะแหละในเรื่องของการประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมัน แต่ว่ามันอาจจะมีแท่นชาร์จที่น้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่คิดว่าในอนาคตมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผมและตอนนี้ฮะเรามาอยู่กันที่บูธ BMW นะครับผม ข้างหลังผมนะครับเป็นเจ้า iX แล้วก็ iX3 ของ BMW นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวมาสำหรับการใช้เป็นรถไฟฟ้านะครับถ้าเกิดตั้งแต่บูธแรกที่เราพาเพื่อนๆไปดูเนาะจะสังเกตได้ว่าคนเริ่มจะสนใจรถที่ใช้พลังงานทดแทนอย่างไฟฟ้าเยอะมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะครับผมตอนนี้น้ำมันมันค่อนข้างราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงเนาะเลยทำให้คนนะสนใจรถที่ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศโดยรอบเนาะณตอนนี้ข้างหลังนี่คนเยอะเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราจะพยายามอินเสิร์ตภาพสวยๆให้ดูแล้วกันนะครับผม ครับผมแล้วตอนนี้เราเดินทางมาจนถึงบูธ Tech Art นะครับผม Tech Art เนี่ยไม่ได้เป็นยี่ห้อรถยนต์นะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อชุดเครื่องแต่งนะครับผมถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกน้องกบนะฮะหรือเจ้ารถ Porsche นะครับก็จะรู้เลยว่าถ้าเกิดขับ Porsche แล้วมีชุดแต่งของ Tech Art แล้วเนี่ยแบบครบชุดนะฮะจะหล่อมากๆเลยถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามีลิงก์แปะตรงนี้ฮะเป็นคลิปที่เรารีวิว Porsche ไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ลองไปดูกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวข้างในมันมีชุดแต่งอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูภาพ insert สวยๆกันเลย และตอนนี้นะครับเราอยู่อีกมุมหนึ่งของงาน motorshow 2022 นะครับผมด้านหลังผมเนี่ยฮะคือบูธของการไฟฟ้านครหลวงนั่นเองครับด้านหลังนี้นะฮะเมื่อกี้ไปแอบสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะคือบูธนี้ ทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับได้นำเครื่องชาร์จรถไฟฟ้ามาโชว์ให้ดูในงานนะครับแล้วก็สามารถชาร์จได้จริงนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นมานะครับคือทางการไฟฟ้านครหลวงเขามีโครงการหนึ่งครับภายในปี 2565 นี้นะครับผมเครื่องชาร์จ EV แบบนี้นะครับจำนวน 100 เครื่องในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมทางการไฟฟ้านครหลวงก็จะนำไปติดตั้งให้ครบทุกจุดนะครับผมซึ่งน่าจะตอบสนองกับคนที่ใช้รถ EV ในปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกนะครับผมณปัจจุบันนี้นะฮะการที่มีพลังงานอื่นๆที่มาทดแทนมากกว่าน้ำมันนะครับผมเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ได้รับความสนใจมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าภายในปี 2565 นี้ฮะการติดตั้งทั้งหมด 100 จุดนะครับน่าจะติดตั้งเสร็จแล้วก็หวังว่านะฮะว่า อยากจะให้มันเยอะมากกว่า 100 จุดแล้วกันนะครับก็อาจจะเริ่มจากที่ในกรุงเทพในเมืองหลักก่อนนะฮะแล้วก็ขยายไปในพื้นที่อื่นๆในต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆของงานกันต่อแล้วกันครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือรถไฟฟ้าที่อยู่ในงาน motorshow ปี 2022 เนาะที่เราพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกันนะครับผมจะสังเกตได้นะครับว่าในบูธไม่ว่าจะเป็นรถฝั่งยุโรปหรือรถฝั่งเอเชียก็ตามถ้าบูธไหนมีรถไฟฟ้านะครับคนค่อนข้างที่จะไปให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้ากับว่าในปี 2022 นี้นะฮะรถไฟฟ้าอาจจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วมันทำให้การใช้พลังงานน้ำมันลดน้อยลง แล้วก็อาจจะทำให้น้ำมันลดลงก็ได้ อันนี้ผมก็แค่มโนไปนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจและชื่นชอบนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราได้นะครับผมและถ้าเกิดอยากจะพูดคุยอะไร หรืออยากจะมีอะไรแนะนำให้พวกเราไปรีวิวนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้สวัสดีฮะลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับลองไปดูกันว่าในงาน motorshow 2022 นี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ